สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ไม่เป็นอะไรมากนะ เราก็จะมาแจก ไอดงไอดีแล้วกัน ซึ่งไอดีก็จะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะ ซึ่ง ผมก็จะวางมั่วๆไปนะ เชื่อกูต้องเซ็นเซอร์นี้ โอเคทุกคน แล้วก็จะมาอัปเดตพลังเบื้องต้นนะ อันดับอยู่ที่พลังอันดับ 6 การเติมก็ไม่เคยเติมนะ พรุ่งนี้จะมาทำคลิป คำโง่ๆของติ่ง Free Fire นะ ใครที่ไม่ค่อยชอบ Free Fire ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวแม่งดราม่า โอเค ID กับ password ก็อยู่ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะ โอเค ไปแล้วขมุย